อยากได้ลาบูบู วันนี้มามาตู้หยอดไข่กันอีกแล้วนะครับ เห็นมีลาบูบูอยู่ในไข่ด้วย ก็เลยจะต้องลุ้นสักหน่อย มาช่วยกันลุ้นนะคะว่าผมจะได้ลาบูบูไหม หยอดเหรียญสิบลงไปเลย แล้วก็หมุนๆให้ไข่หล่นลงมา วันนี้ตู้อาจจะดูเล็กๆ เพราะตู้มีสองชั้น ไม่เหมือนตู้ที่ผมเคยหยอด แต่ก็ลองเปลี่ยนดูบ้างครับเผื่อจะได้ของเล่นใหม่ๆ เย่เย่ได้ลาบูบูแล้ว
ไหนขอดูหน่อย ได้สีชมพูด้วย เปิดออกมาดูเลย ดีจังเลย กดครั้งเดียวก็ได้เลย
ลาบูบูสวยไหมครับ
เป็นพวงกุญแจด้วย เอาไว้ไปห้อยกุญแจหรือไปห้อยกระเป๋าก็ได้ ตู้แบบนี้ส่วนมากจะเห็นเป็นพวงกุญแจทั้งนั้นเลย
ปกติทุกครั้งที่มา กดไปตั้งหลายครั้งเสียเงินไปตั้งหลายบาท กว่าจะได้แต่ครั้งนี้ครั้งเดียวได้เลย